พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่น Roblox จะมาเล่นแบบ
มาเล่นแมป
ระผ่านระเบิดผู้เล่นสองคน obby วันนี้มีพี่ออโต้สองคนมาเล่น
ค่ะ
มีพี่ออโต้เอฟ
เอฟ ซี ของเราแล้วก็พี่ออโต้ เอฟ ซี ของพี่ออแกนเรามาเล่นกับพี่ออแกนพี่เนย
ผมต้องหาครูอีกแล้วเหรอเนี่ย
ช่องออแกนออแกน Channel
วันนี้มีคนมาเล่นเยอะมากจะวุ่นวายนิดหน่อย
อ่ะพี่ออแกนเปิดคลิปได้
ส วัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox
กับใครบ้างคะ มีพี่อะไร
กับ พี่เนย
แล้วก็
คนนี้ไม่เกี่ยว
น้อง
น้องแบทแมนช่องแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลแล้วก็
แล้วก็เอฟ ซี แล้วก็เอฟ ซี น้องแกน
หนูคู่กับพี่ออโต้
เอฟซี
น้องแกน
แล้วก็ เอฟ ซี แบทแมนด้วยแล้วก็แม่แบทแมนด้วยช่อง
แล้วก็มามิ มามิฝน
ช่อง
แบทแมนเจ้าชายรัตติกาล
เจ้า ช่องมามีฝน
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เจ้าหญิงรัตติกาล
ไม่ช่างเรามีฝน
เจ้าหญิงรัตติกาล
เจ้าหญิงรัตติกา
แกเนี่ยพูดไปเรื่อยเลย
โอเควันนี้
พูดไปเรื่อยเลยมั่ว
เฮ้ย
จับคู่จับคู่อ่ะ
ตัวเลย
หนูคู่กับพี่ออโต้
ใคร ใครคู่กับมีมาเลย
หนูคู่กับพี่ออโต้
คู่กับคู่กับนี้ดีกว่า
มาเลย
หนูคู่กับพี่ออโต้หนูคู่กับพี่ออโต้พี่ออโต้เข้ามา yes กำลัง
แกนแกน แกนคู่กับแกนคู่กับ เอฟ ซี นี่
หนูคู่กับ
เดี๋ยวพี่เนยคู่กับหมามี
พี่นายมา
พี่เนยคู่กับหมามีได้ไหม
แต่เขาเกรียนนะ
พี่นายมา
เออก็หนูก็
เอาไป
เนี่ยหนูต้องไปตัดทิ้งนะแกน
แต่เขาบอก
คำพูดเนี้ยคำพูดเนี้ยเราเกรียนไม่ได้แปลว่า เอฟ ซี เขาได้ไงเราตัด
แต่เขาบอกเขาบอกเองว่าเขาเกรียน
คำพูดนี้เราต้องตัดทิ้งจำไว้ เออหนูพูดไม่ได้ออกเสียงไม่ได้
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไม่ต้องไปตัด
ไป
อ่ะอ่ะอ่ะตัดทิ้งตัดทิ้งอ่ะอ่ะต่อต่อ
แบทพอกันนะชอบพูดอะไร
ทำไมหนูต้องเข้ากับ เอฟ ซี หนูนะลูกหนูต้องคู่กับ เอฟ ซี นะคะโอเคไหมคะลูก
อ่ะพี่เนยพี่เนยมาอีกอ่ะพี่เนยอยู่ฝั่งนั้นแหละเดี๋ยวมีไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไปไปเอาแกนเอาแกนคู่กับเอฟ
เอ้ยพี่เนยออกมาก่อน
ซี แล้วก็พี่เนยคู่กับหมามีฝนเนาะ
เดี๋ยวนะ พี่เนยออกมาก่อนเป็นคนแย่ง
แล้วเขาไม่มาล่ะ
ตกเลยอ่ะ
แกนแกนบอกดีคู่กับ เอฟ ซีมามามา มามา
อ่ะพี่เนยมาฝั่งนี้เร็ว
มันมีคู่กับพี่เนยอ่ะเพิ่งรู้
ได้แล้ว
คู่กันค่ะ
กดกดกดตรง
เฮ้ย
ให้กด
มีคนมาเดินชนหนู
ไปแล้วมาแล้วมา
batman ออกมาแล้ว
ใส่ไม่ดีเลย
แล้วใช่ไหม
กดแล้วนี้
เออ
กดกดยังคะพี่เนย
กดแล้วครับ
ทำไมไม่ไปอ่ะ แบทแมนทำไงอ่ะ กดพี่เนย
มันต้องออกไปเรื่อยๆ
ทำไมมันนานจัง
ใส่เพื่อตัวระเบิด
พี่พี่เนยกดไอ้ปุ่มที่มันให้กดยัง
กดแล้วครับกดดำๆแล้ว
กดดำดำ
กดดำน้ำคือปุ่มออก
ไม่ใช่
เนี่ยอันนี้คือคำว่าออก
ปุ่มที่มันเป็นรูปนิ้วนะพี่เนย
เอาไป ระเบิดไป
ใช่ครับกดแล้วครับ
ไม่ได้
มันจะกด
เอ้า
ตอนหนูเข้ามาเล่นกับพี่ออโต้แล้วหนูไม่ได้กดอะไรเลย
พี่เนย
พี่เขาตกอ่ะ
มา พี่เนยมาลองตู้ใหม่
เนี่ยพี่เขาต
อุ้ยเอาระเบิดวันนี้พี่โต้
ไม่ใช่ที่ใช่พี่เนยป่ะน่ะเห็นแบบแบบๆป่ะพี่เนยกับหมามิ
กำลังลงคือลงชื่อค่าใช้จะลงคือโอ้ย
พี่โต้ขึ้นมาระเบิดจะตูมแล้ว
อ่าไปได้แล้ว
อ้าวพี่โต้ตก
แล้วยังไงต่อ
แล้วหนูจะโดนระเบิดไหมเนี่ย
หยิบระเบิดที่นี่
มามีหนูโดนหนูโดนระเบิดตูม
ไปเลยเร็วพี่เนยออกมา พี่เนยเดินสีน้ำเงินนะ
เขาหายไปไหน อ่ะ
พี่เนยพี่เนยมาเดินสีน้ำเงิน
เขาหายตัว
อ้าวหนูตายกับพี่โต้
ไม่
ใครจะคู่กับหนูมาล่ะหนูได้คู่กับพี่โต้กดเล่น
เขาบอกว่าอะไร
มามี
อ่า
ออกไปทางด้าน
นี่เห็นมันมีหนูเห็นมันมีระเบิดหนูเห็นมันมี
ซ้ายอ่ะ ทางซ้ายมืออ่ะ
ก็คือถ้าเราตกเราจะระเบิดชีวิตใหม่พี่เนยกดชีวิตใหม่ไปเลยเดินต่อ
อยู่ทางซ้าย
มาพี่โต้พี่โต้ระเบิดไป
อ้าวเขาไปเล่นเหรอ
พี่เนยต้องกระโดด
เอ้ยพี่โต้อย่าเดินลง
พี่เนยสู้ๆไป
เอาไปเลย
เนยสู้ๆพี่เนยเพิ่งฝึก
อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะตายอีกแล้ว
เอาไปแล้วก็เอา
พี่เนยพี่เนย ตายอีกแล้วพี่เนยยังไม่ไปไหนเลยนะ
เวเวแปดเจ็ด
เหมือนที่ เนยเนยเหมือนที่เมื่อวานอะ
หกนะเฮ้ยพี่ออโต้ไปผิดฝั่ง
พี่เนยต้องเข้ามาจับคู่ใหม่ เพราะว่าชีวิตหมดแล้ว
บอล ระเบิด
ไอ้ที่จับคู่อยู่ไหน
ต้องเล่นกับหมามีฝนไปก่อนหมามีฝนจะได้สอนพี่เนยนะ
มอง
อ่ะพี่เนยมาพี่เนยมาตู้นี้
มอง
มามี
มองมองมอง หยิบระเบิดที่
หนูหลน
ตรง
นะไป
ตรง
อ่ะแล้วพี่เราต้องคู่ใครอ่ะ
พี่ออโต้คู่กับหนู
แบทแมนไงครบคู่พอดี
พี่ออโต้
พี่เนยพี่เนยสีน้ำเงิน
ใช่ป่ะ ครบคู่พอดีใช่ไหม
พี่ออโต้มาพี่ออโต้ ระเบิดหนูจะระเบิดตู้อ้าวตก
พี่เนยกระโดดดีๆนะคะ
ตู้ยกเลิก
อย่าบอกนะว่าตายแล้ว
ใครจะมาคู่กับหนูมาเลย
ไปแล้วใช่ไหมพี่ออโต้มามีก็จะได้ออกเหมือนกัน
หนูเล่นไม่ได้อะ
พี่เนยตอนกระโดดอ่ะพี่เนยกดไอเห็นไอข้างซ้ายตัวเดินน่ะกดเดินไปข้างหน้าด้วยด้วยมันจะกระโดดไกล ลองดูค่ะ แบทสอนสอนเทคนิคดิ อย่าบอกนะว่าตายอีกแล้ว
ตายอย่างเดียว
อ้าว
พี่เนยตายอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ได้ช่วย
พี่เนยตายอีกแล้วเหรอ
ใช่อะ
อยากเห็นพี่เนยเล่นเหมือนกันเนาะ มันมองไม่เห็นกันเลยอ่ะ
เอาพี่ไปคู่กับหนูดีกว่า
อ้าวแล้วพี่เนยเขาจะคู่ใครอ่ะ
มันมองไม่เห็นเลย
พี่เนยหาหาคู่แถวๆนั้นก่อนนะคะ
ระเบิด
แบทเขา เขาเอาตัวฝนมาคู่กับเขาละ
ระเบิดมาดิ เอา
แกระวังไอ้นี่นะไอ้เลยนะ
ระเบิดไป
บอลลูนเหรอ
ทำไมต้องให้เอาระเบิดเมีย
มันจะจับเวลาถ้าถ้าเกิดเวลามันน้อยเราก็จะให้คนอื่นแล้วเวลามันก็จะนับจากยี่สิบไปใหม่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อถ้าเวลาหมดตายมีตาย
ไอและ
ไม่ได้
เวลามีคนมาคู่กับหนูตาตลอดเลย
ตลกพี่เนยตลกไงเขาเดี๋ยวให้พี่เนยไปเล่นดันดันต่อไปไปเล่นรถเข็นโคตรฮานะรถเข็น
หนูขอคู่กับพี่เนย
อ่าออแกนขอคือกับพี่เนยเดี๋ยวแบทแมนคู่กับเอฟ
หนูขอคู่กับเอฟ ซี พี่ออเกน
ซี ได้จัดไปพี่ เอฟ ซี พี่ออแกนเขาเล่นเก่งมากอะเมื่อวานอะเขาพาไป
F ผมหา เอฟซี พี่ออเกนไม่เจออ่ะ เอาออกมา
ไม่ทัน
แบทแมนอยู่กี่เมตร
ว้า
เดี๋ยว
อะ
เอามา
ให้ออแกนคู่กับพี่เนย
แบทแมนอยู่กี่เมตรแล้ว
จุดเริ่มต้นค่ะอย่าไม่ไปไหนเลย
อ้าว
เอาแบท
อะไรออแกนอะ
แบทลองไปคู่กับคนนี้เด็กแคนติกจะเผื่อเขาเล่นเก่ง
โอเคโอเคแคน
พี่เนยมาคู่หมามี
คุณแคนติกกัน
แกนรถเฉยเลย
อ้าว
มามีอยู่ไหน
ก็มันโดนก้อนหินนะแม่
คนนี้แทบไม่เอาระเบิดอ่ะ
พี่เนยอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยอ่ะเอามา
แคนติกเล่นอย่างเก่ง
อืมเหนื่อยเหนื่อยมากคิดเหนื่อย
แคตติก
ใครตาย
ดู ดูตายแต่แคตติกไม่ตาย
ไปคู่กับแคนติกไหม
ดูว่าแคตติกกับเขาเล่นเก่ง
อีกแล้วอ่ะ
คุณแคตติกอะ เล่นเก่งคุณแคนติก คุณแคน
คุณแคน
ชีวิตใหม่ไม่ได้แล้วอ่ะมีชีวิต
อ่าเราคู่กับคนนี้อาจจะเล่นเก่ง
ไม่ได้พี่เนยลองมาสลับที่กันหน่อยค่ะ
หนูเหนื่อยมากเลยหนูคิด
เฮ้ยเล่นแคตติกดีกว่า
อ่าไป
เจอพี่เนยกับ
เดี๋ยวต้อง ต้องให้พี่เนยไปเล่น
แคตติก
พี่แมนแล้ว
ที่เล่นรถเข็นเดี๋ยวตาต่อแบบต่อไปไปเล่นรถเข็นเดี๋ยวโคตรค่ะ
เฮ้ยแคตติกไว้เล่นกับหนูอ่ะ
เพราะว่าพี่ออร์แกนก็ยังไม่เคยเล่นใช่ไหม
โอ้ไม่มีใครคู่กับหนูเลยอ่ะ
แกเล่นแกเล่นแบบรถเข็นยัง
มง
ไม่มี
พี่เนยมาสลับ
มง มง
เอ้า
พี่เนยอยู่ไหนหนูไม่เห็น
แบทแกล้ง
มง
เลย
พี่เนยแบทแบทแกล้งหมามีทำตัวตก
เฮ้ยเขามีให้สุ่มวงล้อสิบสอง สิบสองชั่วโมงด้วยหมุนฟรี เขาให้หมุนฟรีทุกสิบสองชั่วโมงมันจะรีใหม่มันจะ
หมุน
ดูได้ฟรีสี่
โคตรว่าอย่างแกเอฟซีอะระเบิดเหรอ
สี่สี่ดูอาจจะได้ คุณเคน
ไม่ได้เลย
เหรอ
ดูได้สู้กับดูได้อยู่เดียวกันกับคุณแคนทิกแล้ว
เอาพี่เนยมา
หนูอยู่กับคุณแคนทิก แล้ว ตอนเปิดคลิปคุณแคนทิกเขามายืนอยู่บนหัวเราหมดกันหมดเลยอะใช่ไหมแบบนี้
หนูเหนื่อยมากเลยอะ
ไป
เอามาดิ คุณแคนเตอร์
No.
พี่เนยเดิน
แคนทิกก็เล่นเก่งอยู่นะเนี่ย
พี่เนยเอาระเบิดไปพี่เนย
เอาไปตกตกตก
พี่เนยมาเอาระเบิดก่อนเอาระเบิดไปอ่ะ
คุณแคนรอด้วยด้วยด้วย
<laughs> พี่เนยไม่ผ่านแล้วตรงนี้สักที
อุ้ยเกือบเลย
รู้สึก
รอด้วยคุณแคนคุณแคนจะตายแล้วคุณแคนแคน
เหนื่อยอะ
ตายไหม
ใครกรี๊ด
อย่าคิด
แต่ละคน
งั้น
แต่ละคน
งั้นแบบนี้เราลาไปก่อนดีกว่าสิบนาทีแล้วแบทเรายอมแพ้
นั่นนะสิ ให้ไปแบบ
คุณแคนโดนระเบิดตายเมื่อกี้คุณแคนโดนระเบิดเมื่อกี้ดูตกบันไดแล้วคุณแคนแทบไม่รอหนู
เอาแบทปิดคลิปไปเลยลูก
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้แล้วดูดิแล้วก็ใส่ร้านอะไรไปมั่วเลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์บุยบุย
โอ้ย <laughs> มีตาย เฮ้ยบอย อ่ะ